เมื่อ 5 ปีถึง 6 ปีก่อนนะครับ ผมเคยเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ อยู่ที่กรุงเทพทำงานออฟฟิศนะครับ เป็นรอบใหญ่ที่ผมไปอยู่กรุงเทพนี่ ถือว่าเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเนี่ย เป็นช็อตสุดท้ายแล้วมั้งครับ ก่อนจะหักเหมาทำเกษตรเต็มตัว ตอนนั้นนะครับ ลักษณะการทำงานของผมนี่เป็นรูทีนมากเลยครับ เช้ามานะครับ ก็เปิดคอมพิวเตอร์ทำงานเขียนโปรแกรมคิดโปรแกรมอะไรต่างๆ ให้กับบริษัทที่ผมทำงานอยู่นะครับทำงานแล้วพอไปถึงใกล้ๆเที่ยงก็กินขนมกินอะไรเนี่ยนะครับ เพราะว่าใช้สมองเยอะจนสุดท้ายเป็นเบาหวานนะครับหนีไม่พ้นเลยอาการเบาหวานเนี่ยแล้วก็ทำงานไปจนถึงนี่ครับ 4 ถึง 5 โมงเย็นนะครับ ถึงเลิกงาน ซึ่งการทำงานของผมอะผมทำจันทร์ถึงศุกร์นะยังดีไม่ใช่จันทร์ถึงเสาร์นะครับ แต่ขนาดนั้นนะก็ทำให้ผมเสียสุขภาพทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพร่างกายนะครับ สุขภาพจิตก็คือมันเครียดครับ มันอยู่ที่เดิมเฉยๆ มันไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น มันเป็นความเครียดสะสมครับ เพราะว่ามันการเป็นโปรแกรมเมอร์นะมันกดดันด้วย bug ต่างๆ ในโปรแกรมเนาะต้องแก้ bug ต้องอะไรสารพัดต้องวันต้องคืนนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายก็คือมันใช้สมองไปเยอะเนาะแล้วมันจะกินหวานอะไรเยอะๆ มันก็ทำให้เนี่ยผมเป็นเบาหวานจนได้อะหนีไม่พ้นเลยอะพอกินหวานบ่อยเพราะว่าสมองมันใช้นี่ครับ ใช้น้ำตาลเยอะ ซึ่งที่พูดมานี่คือเป็นข้อเสียของการทำงานประจำของผมนะครับ เฉพาะผมนะ ผมไม่รู้คนอื่นจะเป็นยังไงนะครับ แต่ในความคิดผมมันเป็นข้อเสียนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยมีเวลาใช้ชีวิตครับ ไม่ได้อยากทำไม่ได้พักผ่อนของผมนี่เป็นมารู้ตอนนี้นะครับ ผมเป็นคนชอบนอนครับ ผมต้องนอนพักกลางวันบ่อยมากตอนนี้นะ เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกทีครับ ถ้าผมทำงานประจำอยู่เนี่ยผมจะไม่มีเวลาพักได้พักสมองอะไรเลยครับ มันจะทรุดโทรมไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายผมจะน็อกเนาะ คืออาจจะวูบ กลางอากาศไปเลยครับ แต่ตอนนี้ หลังจากเปลี่ยนจากเป็นโปรแกรมเมอร์มาแล้วก็มาเป็นเกษตรกร วงเล็บชาวสวนนะครับเจาะจงเลยชาวสวนนะครับผมไม่เป็นชาวนานะครับ ผมเป็นชาวสวน ชาวสวนคือปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับ ทำผลไม้อะไรต่างๆเนี่ย อันนี้นี่ ผมดูยังไงมันก็ข้อดีเยอะกว่าข้อเสียครับผม จะเล่าถึงข้อดีนะครับ ข้อดีคือ ผมไม่ต้องทำงานเยอะมากครับผมทำแค่วันละชั่วโมง2ชั่วโมงเท่านั้น ทำช่วงที่อากาศมันเย็นสบายเนาะผมก็ปลูกอะไรไปเรื่อยๆ แต่ผมปลูกทุกวันนะครับ ปลูกตามอารมณ์อยากจะปลูกอะไรตอนไหน รดน้ำเนาะ ตอนแรกๆอาจจะรดน้ำทั้งสวนอย่างเงี้ย รดน้ำบ่อยนะครับ แต่หลังๆมามันรดแค่บางจุดที่มันต้องการน้ำแค่นั้นครับมันจะเป็นต้นเล็กๆที่มันต้องการน้ำต้นใหญ่ๆแล้วมันก็ไม่ต้องการเท่าไหร่นะครับ ผมก็ทำงานน้อยลงนะครับ ทำงานแค่ตอนเช้าก็ได้หรือตอนเย็นก็ได้นะครับเลือกเวลาเอา จะไม่ได้ทำตอนกลางวันนะครับ กลางวันนี่คือ ผมก็ เดินลงสวนหาของกินไปทำกับข้าวนะครับเป็นการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งนะครับ หาอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ ไปทำอาหารอะไรที่ตัวเองสมควรจะกินตามอายุนะครับตอนนี้ผมก็อายุ44นะครับ อาหารที่ผมควรกินตอนนี้ก็เป็นพวกผักนะครับผักครึ่งหนึ่ง เนื้อครึ่งหนึ่งได้อย่างนั้นนะครับ เมื่อก่อนนี้จะกินแต่เนื้ออย่างเดียวครับตอนทำงานประจำ เครียดก็หมูกระทะอะไรเนี่ย ชาบูอะไรเนี่ย ตอนนี้เป็นเกษตรกรนะครับ พูดถึงข้อเสียของการเป็นเกษตรกรบ้างก็คือได้เงินช้าครับแค่นั้นนะ แต่อย่างอื่นนี่คือมันดีต่อสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตนะครับผมได้นอนหลับ อะไร ตามใจผมจะหลับตอนไหนก็ได้พักผ่อนตอนไหนก็ได้นะครับ จะทำกับข้าวที่อยากทำไม่ต้องเครียดอะไรมากนะครับ ความเครียดผมแทบไม่มีตัวนี้นะ มันจะเครียดบ้างก็คือมันไม่มีตังค์ใช้ครับเพราะว่ากว่าที่ผลผลิตมันจะออกเนาะมันใช้เวลานานครับ นี่ผมทำงานไอ้ที่ ทำสวนมา5 ปีผมยังไม่ได้ขายทุเรียนเลยครับผมทำสวนทุเรียนมา5 ปีแล้วนะ ทุเรียนยังไม่ออกผลผลิตเลยครับ แต่มันก็โตระดับหนึ่งนะ ต้องอดทนไปอีกนิดครับ อีก 2-3 ปีแหละ แล้วก็ข้อดีอันอื่นๆนี่คือผมอยากกินอะไรผมก็ได้กินหมดครับ ถ้าเป็นทำงานประจำนะ ผมต้องทำงานรอจนถึง ปลายเดือนถึงเดือนใหม่นะเนาะ ถึงได้เงินเดือนแล้วผมถึง ได้ไปกินอันนั้นอันนี้มา อันนี้นี่คือ ผม ตอนแรกๆนี่คือ ยังไม่ได้กินนะแต่ตอนนี้นี่คือหลังจากที่ปลูกไปแล้ว ระยะหนึ่งแล้วตอนนี้มันเริ่มได้กินอยู่ตลอดเวลาแล้วครับ เนาะ กินบ่อยละ แล้วเป็นของที่ดีต่อสุขภาพด้วย ช่วยยืดอายุผมเนาะไม่ให้อาการมันแย่ลงนะครับ ผมมีกล้วยมีผักอะไรสารพัดเยอะแยะครับปลูก นี่ พริกไทยก็ปลูกเองไม่ต้องไปซื้อเขา ข้างหน้าก็ปลูกทุเรียนอยู่ อันนั้นก็มีกล้วย เล็บมือนางเนาะ นี่นะครับออกผลผลิตอยู่นี่ มีปลีนะครับปลีไปทำอาหารได้นะครับ ของทุกอย่างที่ผมปลูกเองนะครับไม่ต้องได้ซื้อนะครับไม่ต้องออกแรงอะไรอีกแล้วคือเอามากินได้ทื่อๆเลยครับไม่ต้องเอาไปขายแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่นนะครับ มีแค่ถ้าอยากกินเนื้อแค่นั้นนะต้องเอาผลผลิตไปขายถึงแลกมาเป็นเนื้อนะครับเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรบ้าง แต่ตอนนี้นี่คือมันไม่เหมือนกับช่วงที่เป็นวัยรุ่นนะครับว่าตอนวัยรุ่นนี่ต้องการกินเนื้อนี่เยอะนะครับแต่ตอน เริ่มแก่เนี่ย เนื้อไม่ค่อยได้กินนะครับ แล้วก็ไม่อยากกินมากด้วย มันต้องการผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งครับ จะเป็นงั้น พูดถึง ข้อดีนี่อีกเนาะ ผมทำงานเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะว่าผมทำงานแค่2 ชั่วโมง จะเช้าหรือเย็นแค่นั้นนะครับ ทำงานนิดๆแค่นั้นนะครับ มีเวลาพักผ่อนเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ก็คือได้พักสายตาอยู่ตลอดเวลาครับ ถ้าผมทำงานออฟฟิศเนาะตาผมจะเพ่งอยู่กับจอตลอดเวลา อันนี้นี่ผมอยู่ในสวนนะครับผมเห็นแต่สีเขียวนะครับ มองไปไกลยังไงก็ได้นะครับมันร่มรื่นไปหมด อากาศเย็นสบายครับผม ได้พักสายตาอยู่ตลอดเวลาเนาะ ได้พักผ่อน อากาศก็มีร้อนมีหนาวแล้วแต่ฤดูนะครับแต่มันก็เริ่มเย็นสบายนะครับเพราะว่า มันมีต้นไม้ใหญ่นะครับ มันไม่ต้องเปิดแอร์นะครับ มันใช้ลมที่มัน เป่า จากเนี่ยธรรมชาติของมันนะครับตามฤดูกาล พัดมามันก็เย็นสบายในระดับหนึ่งนะครับ ไม่เปลืองไฟ เนี่ย ข้อดีของ การเป็นชาวสวนนะครับ ก็ พูดถึงนี่นะครับการทำงานนะครับ ตอนนี้เนี่ยสังคมไทยมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ อายุเกิน35ขึ้นไปนะครับไม่รับนะครับ ผมเห็นมาก่อนหน้าเป็น10ปีแล้วครับไอ้ที่เนี่ย ที่อาการ35อายุเกิน35ขึ้นไปไม่รับเนี่ยผมเจอมาก่อนแล้วครับ แต่ผมเลือกนี่ที่จะลาออกมาเองเนาะ เพื่อมาสร้างเนื้อสร้างตัวตรงนี้ครับ มาเนี่ย ทำสวนตรงเนี้ย ผมยอมเหนื่อยแค่5 ถึง 6 ปีหรือ7ให้7 ปีครับให้7 ปีไปเลย ผมจะได้พักตลอดชีวิตครับ คือผมจะไป เอาของไปขายอะไรเนี่ยเป็นอาชีพของผมนี่แค่ช่วงนิดเดียวนะครับไม่นานนะครับ แต่อยู่ได้เป็นปีๆนะครับ แล้วผมจะมีงานให้ทำอะไร ที่ผมชอบใจเนี่ย เยอะครับวันหน้า ผมสามารถ เพาะปลูกอะไรเนี่ยเนาะทำต้นกล้าทำอะไรขายเพาะเม็ด อะไรขายเนาะ ขายผลผลิตอะไรต่างๆเนี่ยได้ตลอดชีวิตผมเลยครับ แต่ถ้าผมทำงานประจำอยู่นะ ผมต้องทำอย่างนั้นเป็นรูทีนครับ ทำไปตลอดชีวิต แต่ตอนนี้ไม่อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เพราะจะโดนไล่ออกกันเป็นส่วนมากแล้วครับตอนนี้นะ อายุถึง45ก็โดนไล่ออกเกิน35ไปก็ไม่รับคนใหม่ ยังไงไม่รู้ประเทศไทยตอนเนี้ย เป็นงานที่ไม่มั่นคงเลยครับทำงานออฟฟิศเนี่ย เราจะโดนให้ออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โดนกดดันอะไรอีก แต่ถ้าทำงานประจำเนี่ยตอนแรกมันไม่ค่อยได้กินอะไรเนาะ ไม่ใช่ ทำงานสวนเนี่ยตอนแรกมันไม่ค่อยได้กินอะไรเนาะแต่หลังๆมาจะเริ่มได้กินได้พักผ่อนอะไรตลอดครับ เนี่ย ข้อแตกต่างของมันเป็นอย่างนี้ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้สึกหวั่นใจนะครับว่า เอ๊ะกูจะโดนไล่ออก อะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็เริ่มอายุมากนะครับ ก็ดูผมเป็นตัวอย่างได้ผมเริ่มนี่นะครับ ออกมาทำสวนจริงๆจังๆในตอนอายุ40นะครับเพราะผมมองเห็นอนาคตว่าผมจะโดนไล่ออกเพราะว่าอายุมากนะครับ แล้วครับมันก็เป็นจริงด้วยมันประเทศไทยตอนนี้เป็นอย่างนั้นครับ ตอนนี้อีกไม่นานนะครับผมจะเนี่ย มีงานทำอะไรจากการขายผลไม้อะไรต่างๆเนี่ย ได้ทำตลอดชีวิตกับผมแล้วครับ ไปยาวเป็นไปอีก15-16 ปีเนาะครับ กว่าผมจะถึงอายุ60เนาะที่เกษียณเนาะ แล้วผลไม้ต่างๆนี่มันเป็นบำนาญของผมนะครับผมอยากกินเมื่อไหร่ผมก็มาเอาแค่นั้นนะ ถ้าผมไม่มาเอาเองก็ให้แม่ค้ามาเหมาสวนทำเองเก็บตังค์แค่นั้น ครับ ไม่มีเพดานด้วย ถ้ามันได้ของผลผลิตมากขึ้นมันก็ได้ตังค์มากขึ้นนะครับแต่ทำงานประจำเนี่ย ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับเงินเดือนขึ้นยากมากนะครับ ถ้าเอาเงินไปฝากธนาคารก็ได้ดอกเบี้ยน้อยนะครับ โอเค พูดมาเยอะละ ก็ สรุปนะครับ ข้อดีของการเป็นเกษตรกรนะครับ คือทำงานน้อยนะครับมีเวลาพักผ่อนเยอะ ได้สุขภาพ แต่ว่าเงินมันได้น้อยครับนานๆกว่าจะได้นะครับในช่วงแรกๆเนาะ พอเสียตรงนั้นนะ แต่หลังจากที่ผลผลิตมันออกแล้วคือมันออกต่อเนื่องครับ เราสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบพวกนั้นกลายมาเป็น นี่กลายเป็นเงินได้ทีหลังนะครับ แต่ตอนแรกต้องอดทนนะครับ ทำ 4-5 ปีไปถึง7 ปีนะครับ มันเหมือนกับการ เรียนหนังสือตั้งแต่ช่วงม.ต้นจนถึงม.ปลาย แต่มันเรียนแล้วตัวนี้มันจบนะครับ มันคืออาชีพที่มั่นคงที่สุดนะครับ เป็นการเป็นเกษตรกรชาวสวนปลูกต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะครับ ครับก็โอเค ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามให้ผมด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมจะนำประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมทำสวนมาเป็น10 ปีนะครับ ที่ผม เห็นความแตกต่างระหว่างงานประจำ การเป็นเนี่ยครับพนักงานออฟฟิศนะ แล้วก็ เห็นความเป็นไปของชีวิตการเป็นเกษตรกรของผมนะมาเล่าให้ฟัง ที่หลายครั้งนะครับก็ค่อยเล่าทีละนิดไปนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ